สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงค่ะ วันนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาขอ โชคเทียนยักษ์ที่กลายเป็นหินนะคะ ซึ่งมีอายุหลายร้อยปีค่ะ เดี๋ยวก็จะถ่ายไปทั่วๆนะคะ หากท่านผู้ชมเห็นจุดตรงไหนก็เม้นบอกแอดมินด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านที่รับชมรายการ Thaiban TV มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านค่ะ นี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ได้ไปกราบสักการะ ปู่ย่าพญานาคเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ ด้านในนะคะ
ครับผมตกใจเลย
จุดเจ้าแม่ตะเคียนที่กลายเป็นหินแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินนะคะ ก็จะถ่ายไปทั่วๆนะคะ หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เมนบอกแอดมินด้วยค่ะ ก็ ขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียน ดลบันดาลให้ลูกหลานเห็นสามตัวสองตัวตรงๆเถอะสาธุสาธุ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงการระบาดของโควิดนะคะ ก็ทางวัดก็เพิ่งเปิดประมาณช่วงเมษานะคะ ก็จะมีผู้คน หลั่งไหลเข้ามาที่วัดมากมายเหมือนกันค่ะ ก็ทางวัดก็มีระบบการป้องกันไม่ว่าจะเป็นแมสหรือว่าการล้างมือหรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ก็จุดตรงนี้ก็จะเป็น ต้นตะเคียนที่กลายเป็นหินนะคะ ท่านผู้ชมแอดมินก็มาถ่าย ให้ท่านผู้ชมนะคะ หากเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ แต่ว่าจุดตรงนี้คล้ายๆเลขนะคะ แต่ยังดูไม่ออกว่าเลขอะไร ท่านผู้ชมก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ลองไปดูตัวเลขได้นะคะ ว่าเห็นเป็นเลขอะไร จุดตรงไหนนะคะ ก็ลองดูขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆนะคะสำหรับท่านที่รับชมรายการ Thaiban TV ค่ะ ก็ขอปู่ พ่อปู่แม่ย่าพญานาคนะคะ ช่วยดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานเปิดขุมทรัพย์พญานาคให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มีโชคกันทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรายการ Thaiban TV วันนี้แอดมินนะคะ ก็จะถ่ายไปหลายๆจุดนะคะ หากท่านผู้ชมเห็น ก็เม้นบอกกันนะคะ ว่าเห็นตัวเลขอะไรจุดตรงไหนก็สามารถเม้น แบ่งปันกันได้ค่ะ แต่ละจุดนะคะ ก็เป็นต้นตะเคียนยักษ์นะคะ ที่มีอายุหลายร้อยปีนะคะ จนกลายเป็นหินนะคะ ท่านผู้ชม ดู สัก
เสียงไม่ได้
เดี๋ยวเรามาลุ้นให้น้องภูเสี่ยงเซียมซีกันอีกครั้งนะคะ วันนั้นก็ไปที่วัดหลวงปู่สวงก็ได้ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็มีท่านผู้ชมหลายท่านก็ถูกนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาน้องภูไป เสี่ยงเซียมซีอีกค่ะป้าภูตามมาไปขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนกัน
อ๋อเขาตัดแล้วเขาเอาหินมาทำ
รู้อายุเท่าไหร่
อันนี้เขาทำอ่าตรงนี้ เลยเนาะที่ไปนู่นเมื่อเช้า
เคียน มาถ่ายทำรายการ Thaiban TV ขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชมขอให้ลูกมีโชคมีลาภมีลาภมีลาภ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะให้น้องภูมาเสี่ยงเซียมซีให้อีกนะคะ วันก่อนก็ไปหลวงปู่สวงก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เต็มๆงวดนี้ขอให้น้องภูให้โชคท่านผู้ชมอีก นะคะ และทุกๆท่าน
กระทิงเป็นกระตุ้งเลยเหรอ
เขย่า เขย่าอธิษฐานดี
เอียงเอียงหน่อย
เอียงเอียง มีให้ โอ้มาลุ้นเลขอะไรเอาผู้จับลุ้นเลขอะไร เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน ได้กี่ตัวได้กี่ตัว สาธุสาธุสาธุหันดิ โอ้ยเลขสวยนะคะท่านผู้ชม สามหกนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมน้องภูก็เสี่ยงเซียมซีมาแล้วนะคะเป็นสามหกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นเสียงเซียมซีจากน้องภูนะคะก็ขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนขอให้โชคท่านผู้ชมที่รับชมรายการ Thaiban TV ทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกๆงวดนะคะท่านผู้ชมสาธุสาธุ ท่านผู้ชมนะคะแอดมินก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะก็เห็นเลขตรงจุดเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ สาธุสาธุ สองสองศูนย์เจ็ดหก สาธุสาธุสาธุ
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะไม้ตะเคียนเหรอ
ไม้ตะเคียน
ก็หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขก็เม้นบอกแอดมินนะคะ ตอนไปคำชะโนดก็เขาก็เขียนไว้ให้สมมุติว่าวันทำพิธีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคะก็เห็นตามนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ได้โชคก็กลับบ้านกันเลยนะคะ
ไปแจกโชคให้ท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะคะ ผู้ร่วมเดินทาง
หาเส้นทางกว่าจะเจอนะคะรถเลน
จะ <laughs>
รถเล่นตอน
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ